1 2 3ยืดตัว
ไม่
ยืดเม
ไม่ เอ้ย
โอ้โห
ว้าว
โอ้ โอ้ย โอ้โหพอแล้ว3ลูก อันช่วยกัน ตรงไหนอยู่มันยืนไงกันแหละ
เดี๋ยวนะ
อย่าไปแค่ไม่ใช่ให้มันกองอยู่ข้างบนนี่
นี่ได้ยินเป็นตบให้มันลง อะไร
เราเอาทัพพีให้มาหนึ่ง ช่วยตักอันนี้ช่วยตักเป็นภูเขา หมูสีขาวอ่ะ
ไม่เก็บเลย
ก็ขาวดิ น้ำแข็งก็คือน้ำแข็ง
นี่ต้องบอกน้ำแข็งกินนะอันนี้
ตัวนี้เป็นน้ำแข็งสำหรับ
สำหรับกิน
กินนะคะที่เขาไปใช้ปั่นน้ำขายกันนะ
เย็นมาก
มันอยู่หิมะ
ถึงต้องใช้ทัพพีนะเพื่อความสะอาดด้วยแล้วก็กันมือชาด้วย ให้มันเย็นมาก โอเคไหม
ใส่
ภูเขาน้ำแข็ง
เราจะใส่เป็นอะไรก่อนดี
ยา
ใส่น้ำสีก่อนสีอะไรลูกสีแดงนายใส่สีแดง
ว้าวสีแดงก่อนเลย
รอดยังไงวะ
ใส่ไหม
ค่อยๆราด ว้า
<laughs>
ค่อยๆราดจากข้างบนราดยังไง ราดบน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 ถึงเปล่า โอ้
ว้าว
พอก่อนโอ้
สีสวยอะ
ต่อไป่สี เขียว
เจ้านายใส่มาเลยว้าว
สีมันไม่ค่อยสวยอ่ะ
เฮ้ยหอมมากหอมจังเลย
หอมแอปเปิลเลยนี่
อุ้ย
สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พอมันผสมกับสีแดงได้ยำทำไปเลย
ทำไปเลย ทีเดียวมา
เฮ้ย
หมดขวดแล้วจะเอาอันใหม่ไป
สีแดงหน่อยเปล่า
สีแดงใส่หมด
ทำใหม่
สีแดงหน่อยหมดเลยนายเท
เลย
เอามา เอาตัวตรงกลางก่อน เดี๋ยวช่ำๆหน่อย
ยา
เป็นลาวาเลย นายเท รอบๆเลย
โอ้ย
โห
อ่างนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
โหน้ำแข็งใสที่ใช้ของดีด้วยนะเนี่ย
นะ
ต่อไปเอาเลยดีครับช็อกโกแลตไหม ท็อปปิ้งช็อกโกแลตหน่อย
ลองชิมหน่อยดิ
ชิมหน่อยอะ
โอ๊ย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อย บีบ
นี่
บีบไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวเอาใส่ก่อนท็อปปิ้งก่อนท็อปปิ้งก่อน
อ้าว อ่ะท็อปปิ้งท็อปปิ้งโรยท็อปปิ้งหน่อย
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้งมา
อ่ะท็อปปิ้งเม็ดเม็ด
ครั้งแรก
เม็ด น้ำตาล rainbow ก่อน
อันนี้ดีกว่า
อ่ะทำไง เน่
นี่ขอท่าอีกทีนึง
แต่ไม่ได้มาโรยเนื้อ
อ่ะเอามือ เอ๊ะ อ่ะ
ว่าไม่โรยบ้าง เลยไม่ได้
อ่ะ โอ้ เอาโห
โอ้โห
โอ้ เอาโห โรย
ทำมากเลยอ่ะ
เต็มมากเลยโอ้โหภูเขาน้ำแข็ง
โอ้ย อุ้ย สวยอ่ะอ้าว
โอ้ย
ต่อไปอันนี้อันใหม่อันนี้อันใหม่
เอ้ ย
ปุ๊บ
ว้าว
โอ้
ดูสีสันขึ้นอ่ะ
โอ้ย
นอนนอนนอน
นอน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 
นี่คอนเฟก อ่ะนอนหน่อยนอนหน่อยอ่ะนอนต้องแปะ
นู่นนอน
นอนนอนต้องแปะอย่างนี้วางวางนี่เดี๋ยวจะกินนอนนอนนอน
โอ้ ย
อ่ะ
พี่หนอน
ดึงไปดึงไปเลยปึ๊บ
โอ้ทำไมมันก้อนนี้อ่ะสูงกว่านี้
นี่ แปะไว้
ป้า
แปะลงแปะลงแปะลง
สิว สิว
แปะเร็วเร็ว
สิวของหนอน
แปะเร็วๆละลายมา
สิวของหนอนนะป้า
เราจะละลายแล้ว
เดี๋ยวจะราดนมแล้วสตรอเบอรี่หน่อยสตรอเบอรี่หน่อยบีบสตรอเบอรี่ไปสตรอเบอรี่ เดี๋ยวขยับลงข้างล่าง อ่ะมาแล้วมาแล้วบีบ
มาแล้ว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 
ไป
โอ้ย
โหข้นมากอ่ะ มันแช่เย็นมาใช่ไหม
ใช่ตู้เย็น
มันเลยข้นโอ้โห
โอ้ย นิ้วโป้งเกือบหัก
นี่ค่อยมาฉาก
โอ้ยน่ากินนะดูสิ
ไม่ขอกินเลยได้ปะ
โอ้ย
โอ้ยช้อนตอนนี้แล้ว
โอ้ ยดูมันเยอะมี่ โอ้
มันฉ่ำจริงๆเลย
ย
โอ
โอ้ยสีสันน่ะ
้ย ช็อกโกแลตหน่อย ช็อกโกแลตหน่อยช็อกโกแลตหน่อยเจ้านาย
นมนายเอานมข้นมาใส่นายนมข้นมาใส่
น้ำข้นเอาน้ำข้นขวดขาว
เจ้านายทนไม่ไหวนะคะ
ทนไม่ไหวแล้วกินไปด้วยแล้ว มันเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆมากเลยดูเหงื่อ
ใช่วันนี้ร้อนมาก
ร้อนมากอากาศร้อนๆโอ้บีบนมไปเลย
โอ้ยใส่นมแล้ว เออใส่นมใส่นม
ช็อกโกแลตไปด้วย
โอ้ย ดูสิเอ้ย
ไม่เลอะ
ช็อกโกแลต
อร่อยดีนี่นะ
ช็อกโกแลตลาวา
โอ้ยนมด้วยเอา
ไป
เบาหวานกินกันไปเลยวันนี้ ต่อไปไข่มุกเจ้านายพอแล้วเจ้านายไข่มุกมา
เกือบหมด
โอ้โห
ทำไม
ไข่มุกมาตักมาเลยทั้งหมดเล
โอ้ย
นี่หูยไข่มุก
ยังทำอ่ะ
ไข่มุกสีทอง
หมดแล้ว
หมดเลยโอ้ย
ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ย
ตรงกลางตรงกลางเลย
ตรงกลาง
ทำไมมัน ไปอยู่ข้างล่างหมดเลยเนี่ย
นี่มันต้องค่อยๆไหลให้มันไหลลงไปนี่นี่นาย ไว้
โอ้ภูเขาไข่มุกอ่ะ
ภูเขาไข่มุกลาวา
บ้าทำไมน้ำตามันไหลตลอดเลย
โอ้ โห
โอ้เยอะมากอะไข่มุกอะ
ทำไมมันน้ำตามันไหลตลอดเลยวะ
พอไหม พอไหม หมดแล้ว หมดเลย นาย
หมดเล
ก้อนตักเลย
ย
ทีเดียววืบ
มับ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 
โอ้โห
เหมือนโรยน้ำแข็งเลยอะ กินหมดไหมเนี่ย เฮ้ยบ้าตรงช้ำๆเลย
สุดยอด
ช้ำๆ
กินเลยเจ้านาย
เอาละ
เป็นไงบ้าง
เสร็จพิธีการ
อร่อย
เสร็จพิธีการของเราแล้ว โอ้โหอะไรมันอลังการขนาดนี้เนี่ย กินเลยป่ะ
กินนี่
เฮ้ย
กินเลย
ใช้มือแล้ว
เฮ้ยช้อนยังไง ช้อนตักเลย
อ่ะแข่งกันกินแล้ว โอ้โหมันเย็นไหมสดชื่นไหม
เยี่ยมมาก
เนื้อเล็ก
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ปนกัน
เย็นนะ
โอ้ยเยอะมาก
รสแอปเปิ้ลเลยอ่ะ หนอน ดูไข่มุกเลย
โอ้ย อ่ะอร่อย
อร่อย
จะได้กินท็อปปะหนึ่งสองสาม โอ้โห ดูนะคะ อ่าง กินไหมขอรับพี่อันนึง
มีสองอันเองเหรอ น่าจะหมดถึงเดือนหน้า
โอ้ย ภูเขาถล่มภูเขาถล่ม
น้อยอ่ะถล่มนี่
มากิน
เดือนหน้าน่าจะหมด
อ๋อ
เย็น
เดี๋ยวเรามากิน น้ำแข็งใส อ่างยักษ์กันนะคะ
อร่อยมาก
ดูดิ
รสแอปเปิ้ล
อร่อยมากเลยอ่ะ
เย็นมากอ่ะ
นี่ฝั่งนี้น้ำแดงน้ำแดงฝั่งนี้
นี่ใช่ช้อนนะคะ นี่ใช่ช้อนนะคะนี่คือทัพพีนะคะ
แทนมาฝั่งนี้ ไม่เห็นกล้อง นั่งลงนั่งลงเลย นั่งอุ้ย นั่งเลย อุ้ย ไข่มุกเยอะมาก
มันเป็นแบบว่ารสชาติแบบทั้งโอ๊ย
แอปเปิ้ล หอมแอปเปิ้ลอ่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ใครท้องเสียก็
ช่วงนี้ร้อนๆนะทำแบบนี้กินนะโอ้โห
รู้เลย
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปแช่เลย
แช่เลยเหรอ ลงไปแช่ในน้ำแข็งใสเลยเอาโอเค
เออ
จัดไป
จัดไป จะได้หายร้อนกันไปเลยเนาะ
ทำใจทุกอย่างเลย
ข้างในหายร้อนแล้วข้างนอกหายร้อนด้วย
เออใช่เลย
ร้อนเข้าไป
เนี่ย อ่างของเรา
ห้าง น้าบอกว่าห้างอย่างเงี้ย
อ่างของเรา
อ่างของเรา
อร่อย
เอานมมาอีกหน่อยนมเติมนมหน่อย
เออ
เติมนมหน่อย เติมนมหน่อย
นี่ทุกคนนมข้น
เติมนมข้นหน่อย นมข้น
ทำเลย
กินน้ำข้น
ทำเลย
หวาน
ยอด
อร่อย จ
ทำเลยนม
ไข่มุก
ยำมาก ทำ
ทำมาก ยอด เย็นมากตอนนี้เย็นทั้งปากเย็นทั้งเหงือก
กินเยอะมากอ่ะ
โอ้เหงื่อแตก เหงื่อแตกแล้ว
ป้ารอก่อนนี่แหละใจกินก่อนอร่อยอ่ะ อร่อย
ลงอีกเอาลุยลุยลุยเลยรออะไร
เอานะ
ดูไข่มุกโผล่มาเต็มเลยโอ้โหขุมทรัพย์ทองคำ ทองคำโผล่ โอ้โหทองคำโผล่เป็นเม็ดเลย
โอ้ ไม่ไหวอ่ะ ขอลากันไปก่อนนะครับ
เอาน้ำเปล่าก่อนนี่ขุมทรัพย์ทองคำดูดิโอ้โหทองคำ ทองคำโผล่เต็มเลย
โอ๊ยเจ้านายนั่งอยู่ที่ไหนเนี่ย่
นี นั่งอยู่ในมหาสมุทรทองคำ
โอ๊ยฟ้าน้ำแข็ง
เย็นตูดไหม
เย็นขาเลย เย็นตูดไหม ขาเย็นดูขาแดงปั้นเลยอ่ะ
เหมือนเจ้านายนั่งอยู่ออกไม่ได้อะ
นายนอนนี่
นอนเนี่ย
นี่โอ้ย
โอ้ย
แล้วแบง
โอ้ใส่เจ้านายเลย
ฮะ
โอ้ใส่เจ้านายเลย
ป้า
ว้าว
หนาวหนาวหนาว
เย็นจริงขนาดมือลงไปยังเย็นเลย
หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว
จ๋าแก้เลย
อ่ะลงมานั่งเร็วจะจมแล้วเร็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 วภูเขาจะดีแล้วภูเขาจะล่มสลายแล้ว ภูเขาจะล่มสลายแล้ว แบ่งปลากินมั่งปลามันก็อยากกินเหมือนกัน
เอาโย่ได้เปล่า
ไป ลุยปลาเลย ปลาอยากกินน้ำแข็งใสวันนี้
เลย
โอ้ยมันรั่วไม่ไหวอ่ะโอ้ยดูมือ
โย่ได้ เย็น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 
โอ้ตูดก็ไม่ไหว
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ตูดก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้ย ให้ปลากินไปเลยเอ้ยไปเลย
โอ้ยอยากให้ปลากินเลยจังเลย
ทา ไข่มุกด้วยโอ้ยไป
ปลาอย่าเพิ่ง
โอ้ย
ลืมแช่ไปอะ
โอ้ย เย็นเย็นเย็น
เอาน้ำตักเอาน้ำตักเอาน้ำตัก
เย็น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  อ๋อมือชามาก
มือชาปะนี่เย็นมือ
โอ้ยเจ็บเจ็บเลยแหละนะเจ็บ
เหรอ เอ้ย
เย็นจนเจ็บอ่ะ
โอ้ยเจ็บขา
โอ้ยไอเนี้ยเต็มหัวเลยอ่ะ
เจ็บเลย อันนี้เต็มหัวเลย
<laughs>
ป้าลอยไปเมื่อกี้ โอ้ย
อะไร
เดี๋ยวเราจะต้องเก็บให้สะอาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมดจะมา
มา
เอา
มีอะไรจะคือ
ตักไปให้ปลากินมั่งเลยเลยไป
ตักให้ปลาเลยตักไป
อ้าว ว้าว
ไปเลยปลากินหมดดีขอแช่บ้าง
โอ้ยแช่ได้เลยเนี่ยเยอะแยะเลย ตักให้ปลากิน
มา
โอ้ย เย็น อ้าว อะไรแกล้งแม่โอ้ยเย็น
ปลากินไปเลย
จ้าไอ้
เย็น
นี่ เอาลูกสีแดง
แดงจริง
โอ้
ลงไปแล้วมันเย็นมาก
คันนี้แดงกว่าปะ
ฮะ เย็นมากอ่ะ โอ้ย
เอาเริ่มสลายเรียบร้อย
โอ้โห เย็นจริง เย็นบอกแล้วเย็นอ่ะถือให้ อะไรเอ้ย
ขยมขา
โอ้เย็นเย็น
มา
โอ้ย
เจ้านายกับหมามา
อ่ะ
เฮ้ยบอกว่า
ไปเลยโอ้ อะไรแค่เดินผ่านเองทำไมไม่รอนะ เดินผ่านทำไมเนี่ย
โอ้เย็น
โอ้โห โอ้โหเย็น
ป้าเดินผ่านทำไมอ่ะ
โอ้ยมันแสบทั้งมันเหมือนอะไรหนามทิ่ม
เออใช่
เหมือนหนามทิ่มเลย
มันเย็นจัดอ่ะ
โอ้โห ฮึบ โอ้โห
ป้าป้าป้า
โอ้โห
นอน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 
ว้าวขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้
ตายแล้ว
ตอนน้ำอุ่นนั่นก่อน
ตายไปทั้งตัวเลยอ่ะ
มันเหมือนมดกัดอะ มาลงมานะเอานะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เอาลองดิ ว้าว
โอ้ โห โอ้ โห โอ้ยไข่แข็ง
มาหนึ่งสองสาม
โอ้อะไร
โอ๊ยสบาย
โอ้ สบายขึ้นหนึ่งสองสามยืดตัว
นี่
ยืดเม
นี่ โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทรมานอ่ะ
ทรมาน โอ้ยทรมานนะก็ดีน้ำอุ่นเนี่ยอันนี้น้ำอุ่นเลยอะ เย็นเนาะเย็นไปถึงข้างในเลย
โอ้ยแทบดิ้นอ่ะ
ดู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 ถือไว้ถือไว้
อ่ะดูอีกรอบนึงอ่ะ
เอานะหนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่ จบวิวนี่ ไม่ไหวก็ขึ้นมาป้า
มันอยู่เหมือนอยู่เมืองนอกเหมือนอยู่บ้านที่ประเทศออสเตรเลีย
ใช่เนี่ยนะ
เหมือนอยู่โอ้ขาชาแล้ว ชาแล้ว โอ้ชาแล้ว โอ้ขาชา
ไม่มีแรง
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
อันนี้นะคะก็เป็นน้ำแข็งใส ในอ่างยักษ์ของเรานะคะนี่
ใช่ ท็อปปิ้งหลากหลายมากมายครับอร่อยอร่อยกันไปในฤดูร้อนแบบนี้นะครับอากาศมันร้อนมาก
อากาศร้อนมาก
ร้อนจริงๆเลยเหมือนฝนจะมาด้วยครับเนี่ยอากาศมันเลยอบอ้าว
ใช่
มืดตื้อๆเลย
เราก็เลยเอ้ยอย่าเพิ่งแกเราก็เลยทำเป็นน้ำแข็งใสยักษ์กินกันนะคะแล้วก็ลงไปนอนอาบกันนะคะ
เอ้ย ใช่ ใช่ โอ้ เย็นทั้งใน ร่างกายเย็นทั้งภายนอกเย็นไปหมดทุกส่วน
บอกเพื่อนๆกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อย่าเพิ่ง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 
อ้าวยังไม่ยอม ฮึบโอ้โห
เฮ้ ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์และ subscribe ให้เจ้านายกับมาม่ากับป๊าป๊าด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกด
และ กระดิ่งแจ้งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อเราลงคลิปใหม่ๆนะครับ
กระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดนะ
ได้เลย
แล้ววันนี้เราขอตัวไปนอนแช่อ่าง น้ำแข็งใสของเราก่อนนะคะ
จะได้ไม่เจอคลิปเก่าๆไง
โอ
เราจะ
แต่
เค
ทำอะไร
ไม่ค่อยเจอหรอกไม่ค่อยลงคลิปเยอะ
คลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อนะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าอ่างเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเราจะลงไป3คนพร้อมกันเลย
ฮะ
เจ้านายตรงกลางป้าริมนี้มาริมโน้นมาลุย
เอางั้นนะ
1 2 3แล้วเราลากันไปภาพนี้นะครับบ๊ายบายเราไปเลย
อ้าว โอ้
บ๊ายบา
โอ้ยไม่ไหวแล้
ยเย็นมาก
ว
เย็นมากโอ้ย
ว้าบ้า
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ไม่ไหวไม่ไหว
แป๊บเดียวเองอะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย